สวัสดีครับ กินส้มตำกันครับ อืม ร่อยกว่าร้านนี้ มาครับพี่น้อง ก่อนอื่นขอบคุณพี่น้องภาคอีสานนะครับ ที่รังสรรค์เมนู ร่อยๆแบบนี้ให้ คนทั่วโลกได้กินนะครับ เป็นอาหารที่ว่าผมชอบมาก อืม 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 ขนมมาเนี่ยไม่เค็ม เป็นไก่ล้วนๆนะ เป็นไก่อะครับเดี๋ยวเขาสำสำหรับมาเดี๋ยวเขาไม่ใจ เครื่องปรุงอะไรเลย สุดยอดเลยครับ อร่อยมาก และก่อนจะไม่กินปลาร้า แต่ตอนนี้ถ้าไม่มีปลาร้าก็จะไม่กิน <laughs> เห็นไหม อ่าเอ้ย อืม อิ่มเลยวะ อืม อิ่มเลยก็พอ ไปกินน้ำไป แต่ก็อยากไปกินน้ำก่อนนะครับ สวัสดีปีปีลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม